สำหรับใครที่สนใจถ่ายรูปในมุมประมาณนี้ จะไปถ่ายที่ไหนเดินทางไปยังไงวันนี้WhereIsSaraในช่วงสาระ Snapshot เรากลับมาแล้วและจะพาไปถ่ายรูปในมุมนี้กันจะเป็นที่ไหนงั้นติดตามชมให้จบคลิปนะครับ วันนี้ฟ้ากำลังสวยเลยครับแล้วก็ตอนนี้เดินทางมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมบอกท้ายคลิปว่าไปถ่ายที่ไหนตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น3ของคาเฟ่แห่งหนึ่งนะครับก็จะมีเห็นมุมเนี่ย วัด พระปากน้ำนะครับที่หลายๆคนแบบอาจจะถ่ายหลายๆมุมแล้วนะครับวันนี้เนี่ยแล้วมีมามุมใหม่มาเปิดสวยด้วยมุมนี้อยู่ใกล้ๆองค์พระเลยนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นดาดฟ้าดีกว่าเพราะที่นี่มีชั้นดาดฟ้าให้ถ่ายรูปด้วยเพียงแต่ว่าที่นี่ไม่มีโต๊ะนั่งนะ ชั้น3เนี่ยโต๊ะนั่งได้แต่ขึ้นดาดฟ้าเนี่ยเขาไว้ให้ถ่ายรูปอย่างเดียวฉะนั้นเนี่ยขึ้นไปถ่ายรูปกัน นะครับก็ขึ้นชั้นนิดนึงเดี๋ยวเราขึ้นกัน ขึ้นมาบนดาดฟ้านี่ครับก็จะมีมุมสวยแล้วก็มีเนี่ยมานั่งให้นั่งด้วยมุมนี้มีนะครับมีมานั่งให้แบบเราสามารถถ่าย portrait กับองค์พระได้นะครับ ขึ้นมาถ่ายได้เลยแต่ว่าคาดว่าคงไม่ให้ใช้ขาตั้งกล้องนะครับใครที่จะถ่ายอาจจะต้องใช้ตัวแคมป์ ที่มาเกาะกับตัวรั้วเอานะครับแล้วก็ทางที่ดีก็คือจองก่อน นะครับ จองโต๊ะนั่งมาก่อนจะดีกว่า มาถึงตรงนี้ก็คงอยากจะรู้ใช่ไหมครับว่ามุมนี้นะครับเราเนี่ยมาถ่ายกันที่ไหนใช่ไหมตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตรอกตลาดพลูนะครับเป็นคาเฟ่นะครับที่แบบเป็นคาเฟ่ลับๆที่แอบซ่อนตัวอยู่ที่ตลาดพลูนี่เองนะครับเดินทางมาไม่ยากครับก็มาที่ตลาดพลูเนี่ยนะครับเดินมาเรื่อยๆหรือถ้าคนที่ขับรถมาเนี่ยขับรถเลยตลาดพลูมาก็จะเจอปั๊มเชลนะครับคาเฟ่เนี่ยก็จะอยู่ใกล้ๆปั๊มเชลเลยแต่ว่าไม่สามารถจอดรถได้นะเราก็ต้องไปจอดรถตรงแนะนำนะครับจริงๆมันก็อาจจะมีที่จอดรถตรงอื่นนะถ้าใครรู้ว่าก็ที่จอดรถตรงไหนได้บ้างก็คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับแต่ว่าที่ผมไปจอดก็คือแนะนำทางร้านแนะนำว่าให้ไปจอดตรงเลยตรงนี้ไปนิดนึงนะครับก็จะเป็นธนาคารไทยพาณิชย์และบริเวณข้างๆธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยก็จะมี เป็นอู่รถนะครับสามารถเข้าไปจอดได้เสียค่าจอดรถ30 บาทนะครับเพราะว่าคนที่มาตลาดพลูเนี่ยก็จะหลายๆคนก็จะจอดที่นี่กันแล้วก็เดินมาประมาณ 300-400 เมตรก็จะเข้ามาที่ ร้านนะครับตอกตลาดพลูเข้ามาก็จะตกใจว่าแบบเป็นร้านแบบขายอาหารเพื่อสุขภาพก็เขาบอกว่าเดินเข้ามาจนสุดแล้วก็เดินขึ้นมาได้เลยก็จะเจอคาเฟ่ที่เป็นตอกตลาดพลูนะครับก็ขึ้นมาชั้น2นะครับก็จะเป็นบริเวณที่นั่งทานและที่เป็น indoor แล้วเราสามารถลงไปสั่งอาหารก่อนนะครับ สั่งอาหารเครื่องดื่มอะไรต่างๆมาแล้วก็ขึ้นมาชั้น3นะครับก็จะเป็นโต๊ะประมาณนี้ซึ่งชั้น3ผมแนะนำถ้าใครอยากจะมานั่งวิวมุมถ่ายรูปประมาณนี้ควรจะจองมาก่อนนะครับจองมาจากที่เพจเขาหรือทางไลน์เขาก่อนก็ได้นะครับเพื่อจะได้จองโต๊ะซึ่งผมอยู่โต๊ะเนี่ยในสุดเพื่อจะมาถ่ายรูปเลยแล้วก็คิดว่าถ้าเกิดเราขาตั้งกล้องมาตั้งก็คงจะโอเคอยู่ไม่ได้ไปขวางทางคนอื่นนะครับแต่แนะนำก็เอาที่มันแบบยึดไว้กับผนังไว้ก็น่าจะดีกว่านะครับก็จะได้รูปมุมประมาณนี้แต่แนะนำไม่สมควรมาช่วงเช้าหรือช่วงเที่ยงนะครับเพราะว่าบนบริเวณชั้น3และชั้นดาดฟ้าเนี่ยไม่มีหลังคานะครับก็จะร้อนฉะนั้นเนี่ยมาในช่วงประมาณ5 โมง5 โมงยังร้อนเลยนะครับก็จองโต๊ะไว้ก่อนแล้วก็มาหามุมถ่ายรูปประมาณนี้ซึ่งถ้าใครดูแมปนะครับเกี่ยวแล้วแอปพลิเคชันที่ดูพระอาทิตย์ได้เนี่ยก็หามุมที่แบบเป็นช่วงพระอาทิตย์ตกตรงกลางเนี่ยระหว่างฐาน บรมเจดีย์นะครับกับองค์พระเนี่ยครับก็จะสวยเลยนะครับ แต่มุมที่สวยๆมุมหนึ่งก็คือขึ้นไปถ่ายบนดาดฟ้าได้เลยแต่ถ้าขึ้นดาดฟ้านะครับก็บันไดค่อนข้างชันนิดนึงก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับเดี๋ยวอาหารมาเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวเราไปทานอาหารก่อนดีกว่านะครับ เป็นบรรยากาศที่ดีมากเลยนะครับได้ทานอาหารแล้วก็ดูวิวไปด้วยถ่ายรูปไปด้วยนะครับเก็บ timelapse จนกว่าถึงตอนกลางคืนและคาดว่าถ้าองค์พระเปิดไฟก็น่าจะสวยด้วยนะครับร้านนี้นะครับเปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะครับก็สามารถมากันได้เลยนะ เป็นการถ่ายรูปที่แบบ ชิลมากๆเลยครับมุมนี้ ฟินมากๆ แต่สำหรับข้อเสียของการถ่ายรูปมุมนี้นะครับที่เห็นก็คือว่า เนี่ยอย่างมุมที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับมันก็จะมีแค่ ได้แค่คนเดียวอะ ถึงเราจะมากับเพื่อนใช่ไหมครับ ขาตั้งกล้องหรืออะไรเนี่ยมันก็น่าจะได้แค่คนเดียวอะเพราะว่ามันก็จะขวางกันใช่ไหมมันก็จะได้มุมนี้มุมเดียวไอ้ครั้นที่จะขึ้นไปถ่ายบนดาดฟ้าเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไปแบบจับจองนะครับไว้สำหรับคนที่แบบขึ้นมาถ่ายรูปแล้วก็ผ่านไปผ่านมาแบบว่ากินอาหารเสร็จแล้วก็ไปถ่ายรูปอะไรเงี้ยดังนั้นข้อเสียของมุมนี้นะครับก็คือเนี่ยมันถ่ายได้เต็มที่คน2คนประมาณนั้นนะครับแต่ว่าถ้าใครอยากจะไปตรงมุมนึงผมก็ลองดูแล้วมันก็ไม่สวยเท่ากับมุมตรงนี้นะครับแต่จริงๆมุมที่สวยที่สุดก็คือมุมที่แบบอยู่บนดาดฟ้านั่นแหละแต่ว่ามันถ่ายยาวไม่ได้นะครับงั้นก็เอาไปเป็นข้อมูลที่ไว้สำหรับพิจารณากันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหามุมถ่ายรูปใหม่ๆหรือใครที่เคยเห็นภาพประมาณนี้แล้วยังไม่รู้ว่าไปถ่ายที่ไหนนะครับวันนี้WhereIsSara นะครับในช่วงสาระ Snapshot เรากลับมาอีกแล้วนะครับเรากลับมาบอกมุมถ่ายรูปและใครที่มีมุมไหนแนะนำนะครับก็แนะนำมาบอกคอมเมนต์มากันได้นะครับหรืออยากให้เราไปหามุมไหนอีกก็ทักมาบอกกันได้เลยนะครับและอยากให้มีคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปยังไงช่วยเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับยังไงทักทายมาคุยกันได้ก็ดีนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอให้มีความสุขกับการถ่ายภาพครับสวัสดีครับ WhereIsSara ก็มี TikTok นะอย่าลืมไปกดตามที่ TikTok กันได้นะครับไปละ